ใช่ ยังไม่รู้ตัวเลยว่าอัดอยู่ <laughs> ลืมอัดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าไลโบนะครับ ผมจะมา แค่นี้หยอกเล่น หยอกเล่นนะครับ วันนี้ผมจะมาสอยคนนั่นเองครับ ด้วยปืน sniper นะครับ ปืน sniper โอ้โหด่านนี้ น่าจะยากอยู่พอตัว ปืน sniper มันไม่โหด ใครๆก็รู้ว่ามันไม่โหด แต่ก็เล่นได้ เนี่ยปืนระเบิดมันจะเหมาะกับด่านนี้เหรอ เนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย อือ อืออย่างเงี้ยไหนครับ อืมจะโหดกับด่านนี้ อือ โดนเข้าไป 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 โอ้โห แต่ก็จะกบจบด่านแล้วนะ โอ้โห ผมเพิ่งเข้ามาเล่น เข้ามาเล่นแบบสดๆร้อนๆ ร้อนๆ อือตุยไปอีกหนึ่งลาย ดึงไม่ได้ด้วย ได้สองกุญแจ รอรอต่อไปครับ โอเค มีดมันราคาเท่าไหร่อะ มีด ดูมีด มีดยี่สิบ เดี๋ยวต้องไปหาอีกเนาะ หาลำบากลำบาก แล้ว สนามใหญ่ มันสนามใหญ่ มันไม่มีที่ดีๆเลยเนี่ยครับ เห็นไหม อือหือ ชัดเจนขนาดนี้ ทุกคนเลงรอเลย เอาอ่ะ อุ้ย นี่มันเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ปืนไรเฟิลเป็นเพลิง อืมมันใช้มีด มีคนเฝ้าอ่ะเขาก็เก็บกระสุนไปหมดเลย กำจัดด้วยมีดหมดเลย โอ้ย โหดอยู่นะไอ้ง่าไอ้ง่า อืม ต่างคนต่างใช้มีด โอ้ย โอ้โหโคตรโหด โอ้โห โอ้โห มันยิงอัดเลยอ่ะ มันยิงอัดอาวุธเลย โหมดปกติดีกว่านะเนี่ย ว่าผมไม่เล่นโหมดปกติดีกว่า ลองดูแล้วนะ แค่ตีทีแค่ตีที แค่ที ออกไม่ได้หรอก เออออกแบบนี้ก็ได้ อืม ไปเล่นกัน เล่นแบบสามวีสามแล้วกันนะสามสาม สามสามสามหกสามสามเก้า มามา มาสามวีสาม มันมีอะไรด้วย มันมีเหมือนถังกระป๋องสีอะไรสักอย่าง เดี๋ยวกำลังทีละพอเลย เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบ นับระดับโคตรเร็ว โคตรเร็วอ่ะ เออเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้เพื่อนอันนี้ เอาทางแยกใหญ่ได้ไหม ใครมันเลือกไอ้บาสเนี่ย เพื่อนก็ใช้อะไรกันบ้าง โอ้โห ปืน ปืนไรเฟิลจบดี มีแค่ตูคนเดียวเหรอเนี่ยที่ใช้ปืน sniper ต้องทำลายเสานี้ได้ด้วยนะ เอ้ย เอ้ย อืม อืม เอเดเอเดเอเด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  เสานั้นมันทำลายได้ด้วยแล้วมันก็จะหายไปตลอดเกมเลย เอ้ย เพื่อนแล้วเน็ตหลุดอะ เนี่ยเน็ตหลุดนะ เพื่อนมันไม่ใช่เลยอะ คือมันแบบว่ามีแต่หายมีแต่หาย เออเนาะเพื่อนมันแบบ ตายรอบหนึ่งก็ไม่สู้กันหมดเลย ไม่สู้กันหมดยกแผง มันอยู่ไหนวะ อุ้ย เกือบ สอยล่วงก่อน หือ โคตรโหด อือหือ อือ ได้อยู่นะ ตัวเก่งเกิน อืมอืม อืม อืม สอยล่วงให้ราบคาบ อืมไอ้พวกทหารเขมรเอ๋ย สามสามอ่ะครับแพ้สาม อือหือ เซตเยอะไปไหนอะพี่ ยอมรับก็ได้ ลืมไปว่าอัดคลิปอยู่นี่หว่า อัดไป